เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Project Slayer และในคลิปนี้นะฮะผมจะมาสรุปมินิอัปเดตอัปเดตเล็กๆนะครับแต่ว่าบอกเลยโค้ดที่มากับอัปเดตเล็กนี้นะครับไม่เล็กเลยนะครับเพราะว่าจะมีโค้ดใหม่มาด้วยกันถึงสามโค้ดเลยนะฮะจะมีโค้ดอะไรบ้างเนี่ยสามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะแปะโค้ดไว้ตรงช่องคอมเมนต์เผื่อน้องๆคุณผู้ชมคนไหนอยาก Copy ไปใช้งานเลยนะฮะเลื่อนลงไปด้านล่างและ Copy โค้ดไปใช้งานได้เลยนะครับและผมบอกก่อนเลยนะครับว่าโค้ด map นี้เนี่ยหมดอายุโคตรเร็วนะครับดังนั้นใครที่ใช้งานโค้ดไม่ได้แล้วนะครับหมายความว่าโค้ดหมดอายุแล้วนะครับและสำหรับมินิอัปเดตใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะฮะบอกเลยว่าเป็นระบบที่แบบโคตรจะแจ่มเลยนะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสองระบบเลยนะครับระบบแรกระบบการออนไลน์ใน map หรือว่าระบบการ เอ เอฟ เค นั่นแหละนะนี่เลยครับกดมาดูตรงนี้ได้เลยนะฮะมันก็จะบันทึกเวลาที่เราเล่นอยู่นะครับถ้าเราเล่นออนไลน์หรือว่าถ้าเราแบบ เอ เอฟ เค ใน map เนี่ยจนหลอดเต็มสักหลอดหนึ่งนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลด้านล่างนะฮะนี่ของรางวัลมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับผมบอกก่อนนะฮะเวลาที่สะสมมาทั้งหมดนะครับถ้าเราออก map ไปเนี่ยมันจะหายนะครับดังนั้นก็ออนไลน์นานๆละกันนะครับและสำหรับอีกระบบนึงเนี่ยเราจะต้องเข้าไปใน map ก่อนนะครับไปกด play ไปเลยจ้าโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ใน map เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องไปใช้งานระบบใหม่ที่ เอ็น พี ซี ที่อยู่ที่เมืองขายโคมไฟนั่นเองนะครับเมืองที่ขายโคมไฟเนี่ยนั่นก็คือเมืองอันนี้นะครับนี่นี่นี่คาบิวารุวิลเลจนั่นเองนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนั่นเองดังนั้นคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ปลดล็อกแผนที่นะครับก็ตามผมมาได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงหมู่บ้านคาบิวารุแล้วนะครับและ เอ็น พี ซี ที่เราจะต้องคุยนะครับนั่นก็คือหมอนี่นั่นเองนะครับเป็นแอดมินของ map นี้เป็น dev นั่นแหละนะครับคุยไปเลยครับนี่คุยเสร็จแล้วก็จะมีของให้ขายประมาณนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะขายและรับเป็นอะไรนะครับอยากรับเป็นเงินเวนก็สามารถเลือกได้อยากรับเป็นหินอันนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าแต่ มันมีอสูรมากวนใจผมนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจัดการก่อนเลยแล้วกันนะโอเคเรียบร้อยมามาดูกันต่อดีกว่านะฮะอสูรมันป่วนใจผมจริงเลยคุณผู้ชมคุยในนี้แล้วกันนะฮะเพื่อความปลอดภัยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาของเป็นอะไรนะฮะสมมุติว่าผมจะขายดาบอันนี้จะขายอันนี้ขายอันนี้อ่าอันนี้หมื่นหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็กดซื้อนี่เลยเราสามารถเลือกได้นะครับและจำนวนเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับก็ราคาของหินเนี่ยมันเท่าไหร่วะคุณผู้ชมครับประมาณ แปดพัน นะฮะ แปดพัน ต่อหนึ่งก้อนนะครับน่าจะอย่างนั้นนะก็หาของมาขายได้นะครับและสามารถเอาไปแลกเป็นหินได้นะจริงๆนะฮะผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับขายเป็นของพวกเนี้ยพวกแบบยานะฮะซื้อยามาเยอะๆก็ได้นะครับแล้วก็เอายามาแลกเนาะก็ถือว่าเป็นระบบใหม่ที่ดีมากๆเลยนะครับดีแบบดีจัดๆอะหรือว่าจะเอาเป็นเขาอสูรก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่เล่นอสูรเนาะก็ตามนั้นนะครับก็โอเคครับสำหรับอัปเดตรอบนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นี่แหละนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วยละกันถ้าชอบมากโคตรในจักรวาลเนี่ยก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปและจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ